ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ตลาดอาจจะไปรวมกันที่เรื่องของถ้อยแถลงของประธานเฟดต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งชี้ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะออกมาในโทนไหนคือจะถอยลงมาจาก 0.75 เหลือ 0.5 ไหมซึ่งมัน confirm ด้วยตัวเลขที่ด้วย report ที่ออกมาว่า Fed Minutes เนี่ยรายการการประชุมครั้งล่าสุดของเขาเนี่ยก็ยังออกมาส่วนใหญ่เนี่ยยัง support นะครับในการที่ช่วงถัดไปเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายของอเมริกาเนี่ยไม่ควรที่จะต้องเร่งแบบมากๆแล้วในนี้ตลาดยังคาดหวังนะครับรอบนี้ที่การขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.5% แล้วเนี่ยทีนี้ก็ยังเป็น key ที่ support นะครับในฝั่งของตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ทำให้ค่าเงินตอนนี้ก็ทั้งดอลลาร์แล้วก็ทั้งค่าเงินบาทเนี่ยพยายามที่จะทดสอบบริเวณเส้น200วันเนี่ยซึ่งถ้าเกิดหลุดลงมาได้อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งในการเปิด upside ของภาพรวมสินทรัพย์เสี่ยงในโซนเนี่ยที่จะกว้างมากขึ้นนะครับ
หุ้นที่คุณวิจิตรจะนำเสนอมีตัวไหนบ้างเชิญเลยครับ
โอเคเลยก็ลิงก์กับใกล้ๆกับ MAKRO เลยครับก็เป็นตัวที่ถือ MAKRO อยู่ก็คือตัวของ CPALL นะครับ
ครับ
สัญญาณของตัว CPALL เนี่ยยังคงค่อนข้าง ดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว support ของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่ตอนนี้ล่าสุดรายได้เกษตรกรเนี่ยก็เร่งตัวขึ้น20กว่าเปอร์เซ็นต์เยียนเยียนะครับ
อืม
ฝั่งของตัวนักท่องเที่ยวก็เข้ามาแต่ละเดือนเนี่ยสักประมาณล้านกว่าคนนะครับนึงเนี่ย key นี้ก็ยังเป็นตัวหนึ่งในการ support ภาคของการบริโภคเนี่ยค่อยๆ confirm ว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ครับ
กิมมิคเล็กๆในโซนนี้คนก็จะบอกว่า ดูบอลนะครับดูบอลก็อาจจะเป็นอีก key หนึ่งที่กระตุกในเชิงของตัวยอดขายช่วงคืนเนี่ยของตัว CPALL เนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับในนี้ด้วยโทนหลักๆของ
อืม
CPALL ในโซนนี้เนี่ยกำไร quarter 3เนี่ยทำได้ดีกว่าคาดนะครับปรับตัวขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เนี่ยผมยังเชื่อว่า quarter 4เนี่ยช่วง season เนี่ยน่าจะทำให้ QQ Year Year เนี่ยยังคงเร่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับโซนนี้ก็เป็นโซนหนึ่งในการตั้งรับสำหรับตัว
ครับ
CPALL ได้ครับ
ครับตัวแรก CPALL ปิด63สลึงเป้าหมายระยะสั้น Fair Price ทำไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดในฝั่งของตัวเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยอาจจะวางไว้ที่โซนสักประมาณ66 บาทนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับ
ครับ อืม
ขณะที่ในฝั่งของตัวเป้าหมายระยะกลางยาวเนี่ยคือเป้า target ของเชิงพื้นฐานของเราเนี่ยเราเปิดไว้ที่79 บาทนะครับในนี้ก็ผมว่าถือลงทุนได้นะครับสำหรับตัว CPALL ยังเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ มันผ่านเรื่องราวร้ายๆมาเยอะแล้วนะครับโซนของการ rebound น่าจะเกิดขึ้นสำหรับตัว CPALL ครับ
ตัวแรก CPALL ครับตัวที่2เชิญเลยครับ
ตัวที่2เนี่ยวางในกลุ่มของตัว auto แล้วกันนะครับอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยตัวเลขยานยนต์ของเมื่อวานที่ report มาเดือนตุลาคมเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็
อืม
การปรับเป้าหมายของตัวสภาอุตสาหกรรมก็เร่งตัวขึ้นต่อนะครับก็วาง auto ไว้1ตัวครับคือตัวของ Aapico Hitech นะครับซึ่งมัน support กับเมื่อวานมีการประชุม
อืม
Analyst Meeting
ครับ
มุมมองของตัว ผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวยังมองยอดขายของตัว quarter 4เนี่ยที่เร่งตัวขึ้นต่อนะครับจากเดิมที่ quarter 3เนี่ยกำไรทั้งหมดเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ละของตัว Aapico Hitech นะครับ มุมมองทุกอย่างมันโอเคมากขึ้นนะครับก็ทำให้เช้าวันนี้เนี่ยทางฝ่ายวิจัยเนี่ยมีการปรับประมาณการของตัว Aapico ขึ้นแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายของตัว Aapico ขึ้นด้วยนะครับก็ได้ราคาเป้าหมายใหม่เนี่ยที่38บาทนะครับสำหรับตัว AH นะครับก็ยังเชื่อว่าหุ้นตัวนี้ยังเป็นตัวหนึ่งที่พื้นฐานดีนะครับ PE ตอนนี้7เท่ากว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ย
โอ้
4% กว่าๆนะครับก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับยังเป็นตัวหนึ่งที่
ครับ
ขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยผมไม่
คาดการณ์ปีหน้าก็ยัง 4% กว่าๆใช่ไหมฮะคาดการณ์ปีหน้าก็ยัง 4%
อันนี้ใช่อันนี้คือ projection ปีหน้าเลยคือ
อ๋อ
PE ปีหน้าปันผลปีหน้าครับ 4% กว่าๆก็ยังดีก็ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างเกณฑ์ดีเลยครับ
ครับ ครับ ครับตัวที่2 AH ครับตัวที่3เชิญเลยครับ
ตัวที่3สุดท้ายเนี่ยผมวางไว้ที่ตัว JMT แล้วกันครับสัญญาณก็ ภาพรวม JMT เนี่ย ทิศทางของ quarter 3เนี่ยทำได้ดีนะครับแต่ราคาหุ้นในกลุ่มอาจจะยังเซเซไปบ้างนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซนของการสร้างฐาน
เกี่ยวเรื่อง
ผมว่า เกี่ยวแบบอ้อมๆเลยครับเพราะว่าถ้าเราไปดูใน
อย่างกิมเองมีการตั้งแต่มีเคสมอเนี่ยมีการขึ้นทีหนึ่งเยอะขึ้นไหมฮะมีการคุมวงเงินมาจิ้นไหมฮะ
แน่นอนขึ้นเยอะขึ้นครับใช่ครับมีการขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วฝั่งของตัวจริงๆมอเรามีการขึ้นทีหนึ่งก่อนที่จะเกิดเรื่องแล้วด้วยนะครับแต่หลังการเกิดเรื่องเนี่ยมีการ
อืม ครับ ครับ
revise ส่วนอื่นเนี่ยมากขึ้นนะครับ
อืม
ในฝั่งของตัว JMT อย่างที่เมื่อกี้คุยกันเนี่ย คือแน่นอนผมว่า หน้าหุ้นของเขาเป็นหน้าหุ้นที่พื้นฐานค่อนข้างดีเนี่ยกลุ่มนี้ในฝั่งของโบรกต่างๆเนี่ยเวลาปล่อย margin เนี่ยก็จะปล่อยค่อนข้าง50-50 อยู่แล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ tier 1 อยู่แล้วนะครับปล่อย margin ค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยภาพรวมของประเด็นพวกนี้อาจจะทำให้เข้ามากด sentiment ระยะสั้นได้บ้างเพียงแต่ว่ากลับมองในเชิงของปัจจัยพื้นฐานมันไม่เกี่ยวเลยนะครับปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ย quarter 3ทำได้ดี quarter 4เนี่ยควรจะต้องทำจุดสูงสุดใหม่ all time high นะครับเพราะว่า ทิศทางของทุกปี quarter 4จะเป็น peak season อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยได้ on top จากฝั่งของตัวรายได้จาก JK ซึ่งเป็นการ joint venture ระหว่าง JMT กับฝั่งของตัว KBank เนี่ยจะเริ่มรับรู้รายได้เนี่ย เป็นไตรมาสแรกแบบเต็มๆนะครับ quarter 3เข้ามาบ้างแล้วในช่วงปลาย quarter 3แต่ quarter 4เนี่ยจะรับรู้ครั้งแรกเต็มๆทีนี้ด้วยภาพรวมแบบนี้ผมก็ยังเชื่อว่าทิศทางของกำไรเนี่ยแข็งแกร่งพื้นฐานเนี่ยไม่มีอะไรที่ question นะครับก็น่าจะเป็น key ในการสะสมกำลังในโซนนี้เพื่อรอลุ้นในการ break out ขึ้นไปตอนนี้กรอบสำคัญของตัว JMT เนี่ยผมว่าอยู่ในโซนสักประมาณ 67 68แถวๆนั้นเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยกองกันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเบรกผ่านในโซนนี้ไปได้เนี่ยผมว่าข้างบนน่าจะเปิดกว้างแล้วก็ในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรายังวางไว้เหมือนเดิมนะครับ ปัจจัยพื้นฐานเรา roll over ไปปีหน้าเนี่ยได้เป้าหมายที่ 103 บาทนะครับยังเชื่อมั่นว่ากำไรของเขาปีนี้
อืม
all time high ปีหน้าก็ยัง all time high ต่อนะครับ
โอ้ เพราะฉะนั้นราคาที่มันทรงๆนี้ก็น่าสนใจคุณวิจิตรประเมินอย่างนั้น
แน่นอนครับ ใช่ผมเชื่อว่าโซน
โอ้ปีหน้าวาง 103 บาทเลยเหรอวางไว้103 บาทเลยเหรอ
ครับ คือกำไรปีนี้ก็
โอ้
new high ปีหน้าก็ new high นั้นเนี่ย ยังไม่ได้มีอะไร question ในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับ
อืม
เนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยภาวะอย่างประเด็น margin นู่นนี่โอเค อาจจะเป็นแรงกดในภาพระยะสั้น แต่เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า หน้าหุ้นต่างๆที่ลิงก์พวกนั้นผมว่ามันเริ่มค่อยๆปลดผ่อนคลายมากขึ้นเนาะมีจังหวะในการสลับมาเก็งกำไรกลับขึ้นมาเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นโอกาสเลยแหละสำหรับคนที่
อืม
เลือกหาหน้าหุ้นที่สัญญาณการ growth ปีนี้ปีหน้ายังค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ ภาวะของตัวราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์มากมายนะผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าค่อยๆทยอยสะสมครับ
ครับถ้าเป้าหมายระยะยาวระยะกลางเนี่ยในเชิงพื้นฐาน100กว่าระยะสั้นมองเท่าไหร่ครับเพราะปิดวันนี้ปิดเมื่อวานนี้65บาท75สตางค์ครับ
คือในโซน 68 เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งในการที่เป็นแนวต้านที่สำคัญในรอบนี้นะครับในเชิงของเทคนิคเพราะว่าทุกเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันรวมกันหมดในโซนแถวๆนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเบรกผ่าน 68 ไปได้เนี่ยผมว่าข้างบนมันจะเปิดโล่งแล้วก็ การแรลลี่ขึ้นไปเนี่ยมันจะค่อยๆขยับกรอบทีละ 5 บาทนะครับพอไปเล่นในโซนถัดไปก็อาจจะอยู่ที่ 75 ถัดไปอีกช็อตหนึ่งที่แนวต้านที่แบบแข็งๆมากๆอีกช็อตหนึ่งก็คือ 80 นะครับประมาณนี้